กับใครเลย น้องนนท์ไม่สนิทกับใครเลย
พี่พูดอย่างนี้เขาโดดเดี่ยวมากเลยนะ
อ้าวก็เพลงดังของเขาไงไม่สนิทอ่ะใช่ป่ะ
นนท์เชิญครับ
อ่า
เอาเลย
เป็นไงคะ
เป็นยังไงบ้างสองคนผลงานเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ งานชุกไหม
น้องนนท์ครับ
ครับ
ตอบเลยครับ
ครับ
เอ้า
ผลงานเป็นไงบ้างใช่ไหมฮะ
น้อง
ฮะ
ตกใจเลยครับ
ไม่น้องนนท์น้องนนท์น้องนนท์เปลี่ยนไปแล้วนะน้องนนท์พูดเยอะขึ้นแล้วนะ
พูดมากครับพูดมากกับพูดเป็นมันต่างกันครับ
พี่ติดตามผลงาน พูดมากอ่ะพูดมากเอาหมดพูดมาก
เออเนี่ยชักชักเห็นด้วยแล้ว
ก็ตอนนี้ผลงานครับก็มีซิงเกิลครับที่ปล่อยไปครับชื่อเพลงว่าไม่สนิทครับแล้วก็มีเพลงประกอบภาพยนตร์ครับตอนนี้เพิ่งเพิ่งปล่อยเมื่อ
นะ
วานซืนครับร้องเป็นครั้งแรก วานซืนที่นี่เขาเรียกยังไงนะ ถูกไหมฮะภาคภาคกลางพูดอย่างนี้นะครับ ก็
อันนี้เป็นเด็กเมื่อวานซืน
ไม่ใช่ เพลงผมเมื่อวานซืนครับ
เอาเมื่อวานซืน
ชื่อเพลงว่านี่คือรักแท้ใช่ไหมครับประกอบภาพยนตร์เรื่องกาลครั้งหนึ่งจนถึงวันนี้ครับแล้วก็
นะฮะ
อ๋อ
เร็วๆนี้ครับก็จะมีซิงเกิลใหม่ออกมาให้ฟังกันครับ
ใช่ไหม
ครับ
ส่วนน้องแม็กผู้ชายอะไรอยู่กีตาร์มันจะมีเสน่ห์มากมายขนาดนั้นใช่ไหมพวกเรา
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ผมว่าแม็กไม่ต้องร้องเพลงก็ได้นั่งเฉยๆก็โอเคแล้ว
ไม่ได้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  นั่งเฉยๆไม่ได้ ผลงานของน้องแม็กนะคะ
ผลงานของผมนะฮะก็เมื่อสักครู่เป็นเพลงชื่อว่าช้าๆนะฮะก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดแต่ว่าประมาณวันพรุ่งนี้เนี่ยก็มาลืนจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษปล่อยออกมาก็อยากให้ทุกคนลองดูนะครับน่าน่าจะจ้าพอสมควรนะฮะแล้วก็
จ้าบเลยนะ
ผลงานใหม่ๆนะครับก็จะมีเพลงต่อไปก็น่าจะปล่อยออกมาต้นปีเช่นเดียวกันตอนนี้ก็ทำเก็บไปแล้วประมาณยี่สิบเพลงนะฮะค่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆนะครับ
เยอะไปเยอะไป
อันนี้พูดจริงนะพูดจริงนะเนี่ย
ยี่สิบ ไปออก
สต็อกสต็อกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอยี่สิบเลยเหรอ
ว่างๆก็แต่งครับไม่มีอะไรทำ
ผมว่าก็แต่งไปเรื่อยๆผมแต่งเพลงเร็วมากเลยยี่สิบก็ค่อยปล่อยไปเรื่อยๆนะก่อนจะปล่อยหมดเนี่ยของใหม่มาอีกเป็นร้อยแน่เลย
ใช่ ครับผม ครับผม
เออคน
หกสิบอายุหกสิบก็มาฉลองครบรอบยี่สิบเพลงครับ
คนมันมีของนะคะอ่ะจะปีใหม่อยู่แล้วค่ะมีอะไรวางแผนมีใครชวนไปเล่นละครละครบ้างเปล่าหรืออะไรยังไง
มีใครชวนเล่นละครไหม
มีไหมมีไหม
มีครับมีครับแต่ก็เป็นบทเป็นสัตว์เลี้ยงของพระเอกครับได้ก็เลยพักไว้ก่อน
ปฏิเสธไป ผ่อนผ่อน
มัน
ยังไม่พร้อมใช่ไหมเนี่ยนะโดนนี่ยังไม่พร้อม
เออยังไม่พอแล้วน้องแม็กอะคะน้องแม็ก
ตอนนี้ก็ยังเรื่อยๆครับแล้วก็รับอีเวนต์อะไรทุกอย่างเรื่อยๆก็รอ
อ่าฮะ
ปีหน้า
แล้วตอนนี้เรียนจบยัง
ตอนนี้โอ้สภาพผมม สี่อยู่เลยครับ
โอ้ยมสี่
สี่อยู่เลยครับ
ยังเลยน้องแม็กอะคะมีใครชวนไหม
แม่ครับ
ครับผม
มีใครชวนไปเล่นละครละครไหมคะ
อ๋อก็ไม่ไม่มีครับไม่มียังไม่มีก็มีมีก็คงผ่านผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับเราเขาก็ตัดสินใจกันเองครับผม
แต่ว่าเน้นไปทำเพลงมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ลุยเพลงอย่างเดียวครับ
โอเค อ่ะตอนนี้ใครอยากให้น้องนนท์กับน้องแม็กอวยพรปีใหม่บ้าง สักหน่อยเนาะอ่าเลยค่ะ จะปีใหม่แล้วอวยพรกันหน่อยแดดแรงมากเลยอะ
โอเค เด็กๆทุกคนขอให้มีความสุขมากๆในวันปีใหม่นะจ๊ะเอ่อทำอะไรก็สมปรารถนาอยากจะทำอะไรอธิษฐานอะไรก็ให้สมพรนะครับ เอ่อขอให้อากาศหนาวๆแบบนี้ตลอดไปนะฮะจนถึงกุมภาเลยอันนี้ไม่เกี่ยวความชอบส่วนตัวน้องนนท์ครับ
ครับ
ครับ
อวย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 พรจ้ะอวยพร
ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ
เอาอย่างนั้นเลยนะโอเคเอามาเราพนมมือกันดีกว่า
ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกทุกอย่างนะครับช่วยปกป้องทุกท่านนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับตลอดปีนี้และตลอดไปครับสาธุครับ
สาธุ โอ้ยนะคะขอบคุณน้องทั้งสองคนขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้น้องนนท์กับน้องแม็กด้วยค่ะขอบคุณค่ะโชคดีปีใหม่นะคะร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณครับ คนหนึ่งอวยพรเหมือนกับอยู่สโมสรพึ่งน้อยเลยบอกน้องๆทุกคน
ใช่ไหม
อีกคนหนึ่งอวยพรเหมือนเป็นพระ